สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สู่ทุกคน มื้อนี้บ่าวปอมา กินส้มตำนะครับ โอ้คักอีหลีมื้อนี้แซ่บขนาดเด้อมาเด้อแซ่บเสยเด้อมื้อนี้ มาเมืองมีหยังแน่นี่ ผักเด้อนี่ผัก green cos ครับ radish แตงกวาครับสามอย่างมื้อนี้ เดี๋ยวบอปอสิจัดให้มื้อหลังรอบหน้าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยครับผม มีสร้างนำเด้อมื้อนี้กินคู่กับสร้างเมืองสร้างไปนำโอ้ยขนาดเลยแซ่บเสยแล้วมื้อนี้มาลอง เอาเลย จวดกันน้ำกันมา ว่าเอาอย่างก่อนเนาะคือแสบคักแต่ว่า โอ้ นมจีนก่อนนะวะ เอาเลย แสบเสยแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยโอ้ยคำใหญ่ๆก็ต้องเหนียงมากไม้ใส่เลยสวบ คักอือว่ะ แบบอือ อ่ะไม่ต้อง เออกุ้ง สดๆเลยครับซื้อมาจากตลาดเนี่ย แกะปอกเปลือกเอาขี้ออกแล้วล่ะแสบขนาด มา ใส่เลยไม่ต้องเว้าหยังมากมาย ตุยเลยตุยเอา โอ้ยเผ็ดใส่พริกแห้งด้วยครับมื้อนี้ พริกแห้งเด้อนี่ แซ่บดี กรอบ กรอบคัก ต้องหยังมากมายใส่เลยซัว มา คือสั่งข่อยกินบ่ว่าทางนี้ว่าลองมึงว่า มา โอ้ยนั่นแหละกินบ่ โอ้กินเสยเลย คักอีหลี แซ่บขนาดเพิ่น คือสิกินส้มตำบ่ได้ดอกสิเผ็ด ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันเด้อครับผม โควิดระบาดหนักแฮงหลาย นี่กุ้งแม่น้ำนะครับ เด้งดึงดึงดึงเลยเนี่ย แซ่บขนาดเลย ไผมักกินสุกก็ลวกเอาเด้อครับ กุ้งเนี่ย ลวกเอาก็ได้ครับ ไผมักกินสุก แต่ผมอยากกินดิบลองเบิ่งเนาะ คือกุ้งแช่น้ำปลาแล้วแหละ กินกับส้มตำมันสิเข้ากันอยู่ แซ่บขนาด แซ่บเสยซ้ำ เล็ดดิบ โอ้ ตำรวจทางเรียบก็มาหลายอีหลี หลายครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกใหม่ๆ เลยบางนึงเนี่ย ตก ขออนุญาตใส่ซ้อนหน่อยเด้อครับเด้อ มันเส้นมันสั้น มันจับบ่อันนี้นะ ยังมากมายอ่ะ สวบ บีบมะนาวหน่อยจังหน่อย แซ่บคัก คักดี ตุยเลย ตุยเลย คักหลาย ครับ ครับ เชิญไทยไปเลย ตำเองครับ บ่ได้ซื้อดอกครับ ซื้อในแค่หมู่ผักนี่แหละ นี่ก็ตำเองครับ ไปเลย ขออนุญาตใส่ช้อนนะครับเด้อ ครับเลยเว้ย ว้า ตัวใหญ่เลย ไปเลย สวบ อ่อนนะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดเด้อพี่น้อง อันดับแรกก็ต้องรักษาสุขภาพ อย่าให้เจ็บได้ป่วย ถ้าเฮาเจ็บป่วยขึ้นมานี่มันสิยาก เข้าโรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ก็น้อย สิมาเบิ่งเฮาตัวตึงก็บ่ได้ ดีที่สุดเราต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอด อย่าเจ็บป่วยได้ไข้ก็ออกกำลังกายบ้าง ซื้อยาเสริมมากินให้ร่างกายเราได้แข็งแรงเนาะ มา งอนแล้ว งอนแล้ว คือจะอยากกินอีกหรือมั้งนะ ให้เขาได้ตังค์ เอ้า เอ้า เร็ว มา มา โอ้ กินคือกันเลยเพิ่น มาทุกคน โอเค นะ จำเลย เว้าหยังมากมาย ฝากเลยเด้อครับ ช่องใหม่ครับ บ่าวปอ channel ว่างงาน บ่ได้เฮ็ดงาน ว่างงานหลาย ช่วงโควิด ฝากพี่น้องติดตาม กดติดตามได้เด้อครับเด้อ โอ้ เผ็ด กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้เมืองเด้อครับ โอเคเนาะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ติดตามกันมา ก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ช่องใหม่นะครับ บ่าวปอ channel ครับผม ติดตามกันได้ทาง YouTube นะครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งอีก ให้กินอีก เดี๋ยวถามเบิ่งครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดตามที่ FC ฝากมา โอเคนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ